สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพุธเป็นวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของมังคุดที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นประเด็นเรื่องของการที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจกับมังคุดของเรา เพื่อที่จะเข้าไปสู่เรื่องของการกำหนดแผนการผลิตการบริหารจัดการประเด็นที่ผมอยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรก่อนในเบื้องต้นก็คือว่า สาระที่นำเสนอนี้เป็นผลงานศึกษาวิจัยที่เราได้ทำการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้ร่วมกันกับบริษัทเจียไตร่วมกับชัยพฤกษ์ร่วมกับ พี่น้องเกษตรกร เวลาที่ท่านฟังสาระตรงนี้แล้วเนี่ยท่านอาจจะฟังเสร็จท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะไม่เห็นมีคำแนะนำอะไรเลยว่าจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอะไรจะใส่ปุ๋ยยังไงจะจัดการอะไรอย่างไร กลับไม่มีคำตอบหรือไม่มีคำแนะนำตรงนี้ ก่อนอื่นครับ อยากจะย้ำว่า สิ่งที่เรานำเสนอนี้เป็นเรื่องของการศึกษาเพื่อไปหา ลักษณะการเจริญเติบโต ลักษณะที่เป็นส่วนพฤติกรรมของมังคุดเพราะว่ามังคุดนี่เขาเป็นพืชที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากพืชอื่นๆเพื่อที่จะหาแนวทางนะครับในการส่งเสริมการเจริญเติบโตเพื่อนำไปสู่การให้ผลผลิตอย่างสม่ำเสมอและก็มีคุณภาพประเด็นที่ผมกำลังย้ำตรงนี้ก็คือว่าเราจะต้องไปส่งเสริมและสนับสนุนการเจริญเติบโตของมังคุดเพื่อที่จะ ไปสู่เป้าหมายก็คือเรื่องของการให้ผลผลิตที่ดีตรงเวลาและก็มีคุณภาพ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการบังคับหรือทำให้เขาเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต ประเด็นหากท่านเป็นผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ได้เข้าไปร่วมการประชุม จากกรณีของการพาท่านเข้าไปเยี่ยมชมแปลงการพัฒนาระบบการผลิตของมังคุดที่บริษัทเจียจ่ายได้จัดขึ้นในแปลงที่อำเภอขลุงของคุณติ่งต้อยนั้น ท่านอาจจะได้เข้าใจบางส่วนและเป็นพื้นฐาน แต่บางท่านส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปนะครับพอไม่ได้ไปเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าถ้าผมจะนำเสนอท่านก็จะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราอยากจะ ทบทวนก่อนนะครับว่า มังคุดเป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนไม้ผลอื่นเขา ค่อนข้างจะมีการเจริญเติบโตที่เปลี่ยนแปลงช้า ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงช้าเหล่านี้ก็มาจากมูลเหตุสองประการนั่นก็คือประการแรกเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึก ประการที่สองเขาเป็นพืชที่มีลักษณะของใบ ที่มีแว็กค่อนข้างจะหนา ไอ้ด้วยที่เหตุความที่เป็นระบบรากลึกเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตเขาก็จะช้า กรณีที่เป็นใบที่มีลักษณะไขหรือแว็กค่อนข้างจะหนา ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยการผลิตได้น้อย และก็เวลาที่จะมีผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิความร้อนหนาวก็จะเปลี่ยนแปลงช้าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจึงมักพบว่ามังคุดจะมีการเจริญเติบโตที่เราไม่สามารถจะไปบังคับได้ ถ้าเขาจะแตกใบอ่อนเขาก็แตก ถ้าเขาจะออกดอกเขาก็ออก ดังนั้นจึงเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรก็มักจะพูดว่ามังคุดไม่มีสูตรสำเร็จ ประเด็นที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาเป็น สิ่งที่ให้ท่านเห็นก่อนก็เพราะว่า เป็นมูลเหตุที่ทำให้มังคุด ไม่มีสูตรสำเร็จ และก็ออกดอกปีเว้นปีนะครับ ออกปีหนึ่งดก ออกปีหนึ่งไม่ดก หรือบางครั้งก็ไม่ได้ออกเลยก็มี จากการศึกษาของเรานั้นเราพยายามที่จะทำความเข้าใจกับมังคุดทั้งหมด ให้เข้าใจในตลอดรอด รอบระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงหนึ่งปีสองปีสามปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเราพบข้อมูลที่พอจะนำมาให้กับท่านได้เห็นภาพ และก็นำไปสู่การพิจารณาในการที่จะไปปรับระบบการผลิตได้ดังนี้ สิ่งที่เราพบเป็นหลักสำคัญที่สุดในประการแรกของการเจริญเติบโตก็คือความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของมังคุดก็คืออยู่ที่ปริมาณโรงครัวก็คือคุณภาพของใบ เพราะฉะนั้นในส่วนของมังคุดที่จะให้ดอกได้ดีมีผลผลิตมาก ความเปลี่ยนแปลงหรือความเสียหายจะไม่ค่อยเกิดขึ้น ก็ต้องมาจากฐานหลัก นั่นก็คือคุณภาพของใบ คุณภาพของใบก็จะเป็นทั้งในเรื่องของปริมาณขนาด ปริมาณใบมากขนาดใหญ่ ก็จะเป็นคุณลักษณะส่วนหนึ่งที่เรายอมรับแล้วก็เห็นว่ามีความสำคัญ เพราะว่าสิ่งที่จะเป็นตัวพิสูจน์ให้เราเห็นได้นะครับว่า คุณภาพของใบหรือความสมบูรณ์นั้น จะทำให้การเจริญเติบโตการออกดอกการให้ผลผลิตเนี่ยเป็นไปตามปกติ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่น กรณีของมังคุดที่มีการแตกใบอ่อน พอมังคุดแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกา นะครับหรือเดือนกรกฎาหรือสิงหาอะไรก็ตาม ท่านจะเห็นเลยครับว่ามังคุดเหล่านี้บางครั้งแค่มีอายุหกสิบวัน หรืออายุเก้าสิบวัน เขาก็สามารถที่จะออกดอกได้ บางครั้งเขาก็ออกดอกมาได้ โดยที่เป็นการออกดอกในปริมาณที่มีทั้งใบและก็มีทั้งดอก หรือมีเฉพาะดอกอย่างเดียวจากในส่วนของยอดหรือใบที่สมบูรณ์ ประการต่อมา ลักษณะของดอกที่ออกมา ถ้าเกิดจากใบที่สมบูรณ์เขาก็จะเป็นดอกเดี่ยว และก็จะเป็นดอกใหญ่ ลักษณะต่อมาผลที่เกิดขึ้นจากยอดที่เป็นดอกเดียวก็จะเป็นลักษณะมังคุดผลโตหูเขียวลูกใหญ่ สิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจตรงนี้ได้ ก็คือ กรณีของการศึกษาต่อไปว่าแล้วถ้า จริงๆแล้วเนี่ยมังคุดมีการแตกใบอ่อนอย่างไร ถ้าเป็นมังคุดที่เป็นมังคุดต้นใหญ่ที่มีอายุมาก คำว่าอายุมากของมังคุดก็คือเกินกว่าห้าสิบปีขึ้นไป จะเป็นร้อยปีสองร้อยปีก็แล้วแต่ครับ เราจะพบว่าในหนึ่งรอบปีเนี่ยเขาจะแตกใบอ่อนสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งหลังออกดอก ครั้งที่สอง ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็คือในช่วงของเอ่อการย่างต้นเข้าสู่ฤดูฝน อันนี้คือพฤติกรรมของมังคุดขนาดใหญ่ ในกรณีของมังคุดเหล่านี้ท่านจะสังเกตว่าใบอ่อนรุ่นแรกเขาจะมาหลังจากที่เขาออกดอก ทำไมก็เพราะว่าเราศึกษาลึกไปจนกระทั่งถึงเราพบว่า พฤติกรรมของมังคุดนั้นตาใบกับตาดอกเขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเป็นตาชนิดเดียวกันอยู่ที่พื้นฐานความสมบูรณ์กับภาวะที่ไปบังคับก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นก็คืออุณหภูมิความร้อนหนาวความชื้น ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าในสภาพของมังคุดเอง เราจะพบว่าการแตกใบอ่อนของมังคุดเขาจะมีโดยธรรมชาติก็คือในเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน ทำไมถึงเป็นในลักษณะตรงนี้ขอให้ท่านย้อนกลับไปดูข้อมูลว่า ปีใดก็ตามถ้าเราเปลี่ยนถ่ายฤดูจากหน้าฝนเข้าสู่หน้าแล้งหรือฤดูแล้งหรือฤดูหนาว อย่างเช่นเดือนตุลาถ้าฝนตกชุก เขาจะยังไม่แตกใบอ่อน ถ้าถึงปลายตุลาฝนเริ่มเบาลงแสงแดดเริ่มมาความยาวของแสงแดดเริ่มมากแสงแดดหรืออุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น เขาก็จะมีการแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติ คือในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกา ถ้าเขาไม่แตกในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาเขาก็จะมาแตกที่เดือนธันวา หรือเดือนมกราก็เป็นไปได้เหมือนกับในช่วงสองปีที่ผ่านมา นั่นหมายความว่า คุณภาพของใบเขาสมบูรณ์ไม่พอ เขาได้รับการกระตุ้นจาก ส่วนของสภาพสิ่งแวดล้อมก็คือแสงแดดที่ยาวนานความร้อนที่สูงความชื้นที่สูง เอ้าและทำไมมันถึงแตกใบอ่อนเฉพาะต้นใบแก่ ประเด็นตรงนี้ครับ สิ่งที่เราค้นพบลงไปอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า กรณีของอายุของใบ ในสภาพต้นที่มีความสมบูรณ์คือมีใบมาก ใบใหญ่ ใบหนาแน่น ลักษณะของใบเหล่านี้เขายังคงที่จะเจริญเติบโตได้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่เดือนสิบห้าสัปดาห์สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเขาสามารถที่จะอยู่ได้ถ้าต้นเขาสมบูรณ์แต่ในทำนองกลับกันถ้าเป็นสภาพต้นที่ความสมบูรณ์ไม่พอหรือมีความสมบูรณ์ต่ำปฏิกิริยาของการแตกใบอ่อนของเขาจะเป็นได้อย่างรวดเร็วคือสามเดือนครึ่งสี่เดือนห้าเดือน และยิ่งถ้าหากว่าในกรณีที่เป็นมังคุดที่มีอายุ ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีลงมา เขาเรียกว่ามังคุดรุ่นก็จะกลายเป็นมังคุดที่แตกใบอ่อนได้ง่ายมีการเปลี่ยนแปลงได้ไวและก็รวดเร็วกว่ามังคุดที่เป็นต้นใหญ่หรือต้นที่มีอายุมากเพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นหลักที่กำลังให้ท่านเห็นเข้าใจพฤติกรรมของลักษณะนิสัยของมังคุด ก็คือตรงนี้แหละครับว่าถ้าเราต้องการที่จะทำให้เขาแตกใบอ่อน ไม่ใช่ว่าเรามีเงินทุนเรามีปัจจัยเราพอที่จะไปหาซื้อปัจจัยมาใช้กระตุ้นใบได้แล้วเราจะประสบความสำเร็จเสมอไปตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่ แต่ปัจจัยเหล่านั้นก็มีส่วนสำคัญที่จะไปสนับสนุน ถ้าเราใช้ถูกเวลาถูกอายุใบและก็ถูกจังหวะ รวมถึงปัจจัยอีกส่วนหนึ่งที่จะไปส่งเสริม การส่งเสริมเนี่ยมันจะมีการส่งเสริมการแตกใบอ่อนส่งเสริมการออกดอกส่งเสริมการเจริญเติบโตของผล เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ปัจจัยเนี่ย จากงานศึกษาวิจัยเราเราพบว่าถ้าเราต้องการที่จะทำให้ใบ แตกใบอ่อนออกมาของมังคุด แล้วเราไม่ได้ไปกังวลหรือไม่ได้ไปคำนึงถึงเรื่องปัจจัยแต่เราคิดว่าปัจจัยจะเก่งมีความสามารถทำให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่ แต่สิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือชนิดของปัจจัยณส่วนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นลำดับที่ท่านจะต้องคิดก็คือ อายุใบ อายุของใบที่เราจะไปทำการกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนได้นั้นต้องมีอายุอย่างน้อยสี่เดือน ขึ้นไป นี่คือลำดับที่หนึ่งที่เป็นหลักสำคัญ การกระตุ้นใบอ่อนหรือการทำให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ต้องเป็นมังคุดที่มีอายุเกินสามเดือนครึ่งสี่เดือนขึ้นไปเป็นลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง เราจะต้องให้เขามี ส่วนของสภาพดินฟ้าอากาศมาสนับสนุน หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่า ในจังหวะที่เราจะไปช่วยเขาแตกใบอ่อนเนี่ย ดิน ฝนต้องทิ้งช่วง ดินต้องแห้งโคลนต้องโปร่ง อากาศถ่ายเทเท่ากับพื้นดินจะต้องแห้ง ด้านบนก็จะต้องมีความร้อนที่สูงมาก แสงแดดเนี่ยยาวนาน หกโมงเช้า หกโมงเย็นมีแสงแดดตลอด ความร้อนทำให้เกิดการระเหยของน้ำได้เร็วขึ้น นี่คือประเด็นที่สองซึ่งเป็นประเด็นหลักที่เราจะต้องนำมา สู่การ พิจารณาเป็นลำดับที่สอง และเมื่อเราได้ทั้งสองส่วนแล้ว เราก็จะต้องมาดูประการที่สามก็คือชนิดของปัจจัย จะเป็นสาหร่าย จะเป็นไนโตรเจนยูเรีย จะเป็นสังกะสี จะเป็นไทโอยูเรีย หรือจะเป็นไทโอยูเรียร่วมกับยูเรีย หรือจะไปร่วมกับน้ำตาลทางด่วนก็ตาม ปัจจัยเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นทันทีถ้าเราได้จากข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง นั่นหมายถึงว่าอายุใบได้ สภาพอากาศได้ ข้อที่สามก็จะเป็นผลทันที ส่วนในกรณีถ้าเขาจะแตกใบอ่อน แตกมาก แตกน้อย แตกแล้วมีความผิดปกติ ตรงนี้ก็จะไปอยู่ที่พื้นฐานสำคัญก็คือ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสี่เดือนเนี่ยเขามีอาหารและพลังงานเพียงพอหรือไม่ ถ้าเขามีอาหารและพลังงานที่เก็บสะสมไว้เพียงพอ เขาก็จะแตกใบอ่อนอย่างมีคุณภาพ มีปริมาณใบที่มาก มียอดแดงทั้งหมด พร้อมกันทั้งต้น แต่ในกรณีอีกกรณีหนึ่ง ถ้าในสภาพที่ความสมบูรณ์ปานกลาง เขามีทั้งมังคุดใบที่อายุได้กับใบที่ไม่ได้ภายในทรงพุ่มมังคุดเหล่านี้ก็จะแตกเฉพาะใบที่เป็นใบแก่ ซึ่งมีอายุใบได้เกินสี่เดือน ส่วนใบที่มีอายุไม่เกินสี่เดือนเขาก็จะไม่แตก ดังนั้นมังคุดเหล่านี้เราก็จะพบว่าจะมีการแตกใบอ่อนอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับอายุของใบ ประการต่อมา การแตกใบอ่อนเรามักจะพบความเสียหาย อย่างเช่นใบเล็กใบเหลืองใบก้านใบแคะแกนจะเป็นใบแก้วหรือใบพิการ คือใบใบเนี่ยครับมีสามอย่างที่เราจะเห็นความผิดปกติ ปกติแล้วก็แตกใบอ่อนก็ต้องเป็นยอดแดง แล้วก็เป็นยอดเขียว แล้วก็เป็นยอดใหญ่ แต่บางครั้งเราจะพบว่าใบเล็ก ใบนั้นอาจจะมีอาการใบด่าง ใบอาจจะมีใบขนาดเล็กลง ใบอาจจะมีอาการบิดม้วนงอแห้งแล้วก็หลุดร่วง นั่นเป็นเรื่องของ ความสมบูรณ์ก็คือพลังงานพื้นฐานที่มีอยู่เดิม ถ้าดีก็แตกได้มาก ใบก็จะใหญ่ ถ้าไม่ดีก็จะแตกออกมาน้อย เพราะฉะนั้นผมจึงได้ให้ท่านได้ดูแลการบริหารจัดการ ก็คือให้ความสมบูรณ์ทางดินมาก่อน ก่อนที่เราจะชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อน อย่างน้อย ยี่สิบ วันขึ้นไปเราต้องใส่ปุ๋ย บำรุงให้เขามีเวลาเดินทางซึมซับจากดินเข้าสู่รากจากรากเข้าสู่ต้นจากต้นไปสู่ใบ ใบก็จะแปรสภาพเป็นพลังงาน เมื่อนั้นล่ะครับ เราจึงจะพบว่าการแตกใบอ่อนของเขาก็จะเป็นปกติ อันนี้คือเรื่องของความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสรุปได้ในประการแรกว่า ประการหลักสำคัญที่ท่านจะต้องนำมาพิจารณาก็คือเรื่องของ ความสมบูรณ์ก็คือคุณภาพใบ การดูว่าใบนั้นมีอายุ นานเท่าไหร่แล้ว สามเดือนสี่เดือนแล้วหรือยัง ถ้าเกินสี่เดือนเราก็กระตุกกระตุกหรือกระตุ้นหรือชักนำให้แตกใบอ่อนได้ ประการที่สามเราก็ต้องไปดูต่อว่าอุณหภูมิขณะนี้เป็นอะไรร้อน แสงแดดมีไหมอากาศโปร่งแห้งแล้ง หลักการสำคัญข้อนี้สำคัญมาก สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเอาอายุใบมาดูเรื่องของดินฟ้าอากาศเราจึงจะไปดูเรื่องของปัจจัย ปัจจัยบางส่วนเราก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างเช่นตัวไทโอยูเรียจาก สามร้อยห้าสิบ กรัมเป็น สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเป็น ห้าร้อย กรัม อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะไปพิจารณากันในช่วงจังหวะตรงนั้น ส่วนกรณีที่ท่านได้ฟังรายการมาตลอดเราจะเห็นว่า พื้นดินนั้นเราจะต้องเปิดโคนคาดโคนนะครับทำให้โปร่งอันนั้นก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งเพราะ กำลังจะชี้แจงให้ฟังได้ว่า เนื่องจากมังคุด มีลักษณะของใบหรือแว็กที่ค่อนข้างจะหนา เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ความสัมผัสอุณหภูมิความร้อนหนาวในด้านของทางใบเขาจะช้ากว่าทางราก เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราเปิดโคนคาดโคนทำให้โคนต้นโปร่ง เป็นการกระตุ้นให้รากของมังคุดได้รับความรู้สึกได้เร็ว เพราะฉะนั้นเมื่อรับทางรากก็ได้ทางใบก็ได้เพราะฉะนั้นการกระตุ้นจึงจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าบางครั้ง เราจำได้นะครับแค่เปิดโคนคาดโคนแต่งกิ่งมันก็แตกใบอ่อนให้กับเราได้แล้ว นี่คือประเด็นที่ท่านจะเห็นภาพว่าการแตกใบอ่อนของมังคุด เราสามารถที่จะต้องใช้หลักสามอย่างตรงนี้ ถามต่อไปว่าอ้าวแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องของ การออกดอกหรือการให้ผลผลิต ท่านต้องไม่ลืมนะครับ ในหลักวิชาการเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าต้นสมบูรณ์เขาจะออกดอกได้เร็ว ประการต่อมา ใบของมังคุดจะต้องมีอายุเกินสิบห้าสัปดาห์ ผมตีง่ายๆว่าสี่เดือน จากเอกสารทางวิชาการของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีก็ได้ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า สิบสองถึงสิบสาม สัปดาห์เนี่ยแต่ค่อนข้างจะยาก ถ้าสิบห้าสัปดาห์ตามข้อมูลนั้นถือว่าชัดเจนเลย อย่างในปีที่ผ่านมา ผมก็สามารถที่จะทำให้มังคุดออกดอกได้แค่เพียงเก้าสัปดาห์เราก็ทำให้ออกดอกได้ แต่มันต้องมาจากข้อที่หนึ่งคือความสมบูรณ์ก่อนเพราะฉะนั้น ในส่วนของการที่เราบังคับให้มังคุดแตกใบอ่อนเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เขามีอายุใบอยู่ในเกณฑ์ที่ออกดอกได้ก็คือ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป สิบสาม สัปดาห์ สิบห้า สัปดาห์ เราทราบดีครับว่ามังคุดเหล่านั้นจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปเป็นใบอ่อนเลย ถ้าเขาอยู่ในกรอบเวลาตรงนี้ ความสมบูรณ์จากใบรุ่นใหม่กลับไปประกอบกับในส่วนของข้อที่สองอายุใบ และไปประกอบกับข้อที่สาม ข้อที่สามก็คืออุณหภูมิ ความเครียดความร้อนหนาว ในช่วงนี้ อย่างกรณีในอดีตที่ผ่านมานะครับเราก็จะนำเรียนตลอดว่ามันมีงานวิจัยของนิสิตปริญญาตรี ได้ทำการศึกษาค้นพบว่ามังคุดเนี่ยมันจะต้องมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาสามคืนติดกัน เขาก็จะมีความสามารถในการออกดอกได้ อันนี้เป็นเงื่อนไขประกอบ ในปีที่ผ่านมา เราก็พบนะครับว่าในพื้นที่ราบมีอุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศา เราก็ทำให้เขาออกดอกได้ ส่วนพื้นที่บนเขามันก็จะต้องหนาวกว่าต่ำกว่า ก็เลยกลายเป็นว่าดอกดก ในพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่เขาสูง ดังนั้น ในส่วนของการที่เรากำลังโยงเข้ามาสู่ข้อที่สองก็คือพฤติกรรมการออกดอกของมังคุด มันก็ต้องมาจาก องค์ประกอบต่อมาคือ ความสมบูรณ์ก็ต้องเป็นลำดับที่หนึ่งเหมือนกัน ความสมบูรณ์เหล่านี้ เป็นเรื่องของการสะสมด้วย สะสมมาจากไหน สะสมมาจากปีที่ผ่านมา มังคุด เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าท่านไม่สามารถที่จะทำให้มังคุดเปลี่ยนแปลงภายในเวลาเดือนสองเดือนได้ ไม่ใช่ทุเรียน คิดว่าวันนี้จะใส่ปุ๋ยจะพ่นยาจะเร่งจะทำโน่นจะให้นี่ เราเชื่อว่าปัจจัยต้องมีประสิทธิภาพสูง ผมตอบได้เลยครับว่านั่นเป็นความคิดที่ไม่ใช่ผิดพลาด การที่จะทำให้มังคุดมีความสมบูรณ์นั้นเก็บสะสมมาย้อนไปหกเดือนที่ผ่านมาท่านทำอะไรบ้าง หรืออย่างน้อยสามเดือนที่ผ่านมาท่านทำอะไรบ้าง ให้ความสมบูรณ์ดีไหม จัดการดีไหม แต่ถ้าเขาสมบูรณ์ดีแล้วเราไม่ต้องไปจัดการอะไรเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านฟังท่านจำได้ครับว่าเดือนตุลาคม เป็นเดือนที่เราไม่ทำอะไรเลยในส่วนของมังคุด ปุ๋ยไม่ใส่น้ำไม่ให้กิ่งไม่ตัดพ่นไม่พ่นไม่บำรุงใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรเพราะเราทำมาเพียงพอแล้ว ประเด็นตรงนี้จึงอยากจะให้ท่านเข้าใจก่อนครับว่าความสมบูรณ์ที่จะเป็นตัวที่ทำให้มังคุดออกดอกในหลักที่หนึ่งมันย้อนไปเมื่อหกเดือนสามเดือนที่แล้วก่อน ประการที่สอง ความร้อนหนาวความเครียดครับ ความเครียดเกิดขึ้นจาก อุณหภูมิที่หนาวเย็นตามหลักที่ได้อธิบาย หรือเกิดจากสภาวะการ ความชื้นสัมผัสในอากาศ ที่ผ่านมาสองปี เขาเรียกว่าความชื้นสัมผัสในอากาศสูงยางพาราไม่ผลัดใบไม้บนภูเขาไม่มีอาการผลัดใบก็แสดงว่าความชื้นสัมผัสสูง ถ้าความชื้นสัมผัสต่ำยางก็ต้องผลัดใบ ลมหนาวก็คือลมมา มีอุณหภูมิที่ต่ำมังคุดจะเกิดความเครียดพอเกิดสภาวะความเครียดก็จะมีการสั่งการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากการเจริญเติบโตทางใบมาเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ดังนั้นพฤติกรรมที่เรากำลังอธิบายตรงนี้ เพื่อจะให้ท่านเห็นภาพสองข้อก่อน ความสมบูรณ์ที่ผ่านมาและสิ่งที่เป็นแวดล้อมในขณะนี้ อายุของใบเป็นตัวประกอบที่สาม อายุของใบต้องได้ ถ้าอายุของใบไม่ได้การออกดอกจะไม่เกิดขึ้นพอท่านฟังตรงนี้ท่านอาจจะเถียงเลยนะครับในใจว่าเอาก็ปีที่ผ่านมาก็เห็นมันออกพร้อมใบอ่อนเลย การออกพร้อมใบอ่อนเป็นเรื่องปกติ เพราะในขณะนั้นเนี่ยมันมีคำสั่งให้ออกดอกอยู่แล้วแต่บังเอิญมันอาจจะมีการเบี่ยงเบนพฤติกรรม ตาหนึ่งเป็นใบตาหนึ่งเป็นดอก อันนี้เป็นไปได้แต่มันไม่ใช่สูตรสำเร็จมันเป็นเหตุเฉพาะกรณีบางต้นบางจุดบางต้นบางแปลงเท่านั้น ผมให้อธิบายตรงนี้นะครับว่า หลักการตรงนี้อายุของใบ เป็นหลักสำคัญ และสำคัญมากที่เป็นหลักในการพิจารณาผมสรุปในช่วงท้ายรายการนะครับว่า ถ้าในกรณีที่มังคุดมีอายุใบเกินสี่เดือน ห้าเดือนหรือหกเดือน ถ้าหากว่าสภาพต้นทรุดโทรม คุณภาพใบไม่ดีสี่เดือนเขาก็จะแตกใบอ่อนได้ แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าในส่วนของมังคุดมีคุณภาพใบที่สมบูรณ์ แล้วไปเจอสภาวะอากาศที่ทำให้เกิดภาวะความเครียด มังคุดเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะออกดอกได้เช่นเดียวกันตาใบกับตาดอกเป็นตาเดียวกันอยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าในกรณีที่มีคุณภาพใบที่สมบูรณ์มาก และไปกระทบกับสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตดินน้ำอาหารอากาศสมบูรณ์ทุกอย่าง มังคุดเองก็อาจจะไม่ออกดอกก็ได้เช่นเดียวกัน ถามว่าถ้าไม่ออกดอกแล้วเป็นยังไงเขาก็ไม่มีการแตกใบอ่อนก็ไม่แตก ออกดอกก็ไม่ออกเพราะอะไรเพราะพฤติกรรมของมังคุดนั้นเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึกมีใบหนาแล้วถ้าไม่เกิดสภาวะความเครียดย่อมไม่สั่งการให้เกิดการออกดอก ดังนั้นในส่วนของการที่เราจะเข้าไปบริหารจัดการพฤติกรรมของมังคุด ให้ดูเรื่องของอายุใบ ดูความสมบูรณ์ของใบ ดูในส่วนของอุณหภูมิความร้อนหนาว เป็นปัจจัยหลัก ถ้าจะให้ร้อนชื้นนะครับมังคุดก็จะแตกใบอ่อนได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่ามีความชื้นสูงสุดมังคุดก็จะไม่ออกดอก หรือในขณะเดียวกันมังคุดมีความสมบูรณ์แล้วเจอสภาวะอากาศที่มีความชื้นต่ำมังคุดก็จะมีโอกาสออกดอกได้นี่คือพฤติกรรมของเขาซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะประจำลักษณะของการเจริญเติบโตของมังคุดนั่นเอง สำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดลงนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ